ฉันว่าจะถามแกหลายครั้งแล้วอะว่าคุณลุงในภาพเนี้ยคือใคร
คุณตาทวดฉันเองอะ ท่านเป็นนายพรานนำทางเข้าป่าที่เก่ง แล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดในยุคนั้นเลยนะ
โห เหมือนอินเดียนาโจนเลยอะเจ๋งอะ
ก็ใช่นะสิตาทวดฉันเองแหละ แต่ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่า พ่อของฉันจะเป็นตายร้ายดียังไงบ้าง
โถเอ้ย ยายพิมพา คนดีอ่ะพาต้องคุ้มครองนะ หรือไม่อ่ะ วิญญาณบรรพบุรุษอ่ะก็ต้องปกป้องแน่นอน ฉันมั่นใจ พิมพา แกมีธูปไหม
ทำไมอ่ะ
แกไปจุดมาให้หน่อยหนึ่งดอกแล้วก็ที่ปักมาด้วยนะ คุณตาทวดรูปหล่อเจ้าคะช่วยพวกหนูด้วยนะคะ
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อเปล่า
อืม นี่มันเป็นเรื่องที่เด็กจบนอกอย่างแกเชื่อจริงใช่ไหมเนี่ย
เอาก็ฉันมันเด็กวิทยาศาสตร์ฉันก็ต้องเชื่อในสิ่งที่พิสูจน์ได้และการที่ฉันมานอนบ้านแกเมื่อคืนก่อนนะ ฉันก็หมดข้อสงสัยเลยว่าบางเรื่องที่มันพิสูจน์ไม่ได้อะมันก็มีอยู่จริง เอา นี่ แกคิดซะว่าแกโทรศัพท์คุยกับญาติที่อยู่ไกลๆแล้วกัน แกจะไม่รู้สึกประหลาด นะ อ่ะ แกว่าตามฉันนะ คุณตาทวดเจ้าคะนี่พิมแพร
คุณตาทวดเจ้าคะ
หนูอยากให้คุณตาทวดทำวิธีไหนก็ได้ที่จะนำพาพ่อของหนูกลับมา
หนูอยากให้คุณตาทวดทำวิธีไหนก็ได้ที่นำพาพ่อของหนูกลับมา แล้วก็ช่วยคุ้มครองเพื่อนๆของหนูที่ไปช่วยคุณพ่อด้วยนะคะ
ดีมาก ทีนี้เพียงนะ เพียง
แก ต้องเพียงด้วยเหรอ
เพียงสิเพียงยาวๆเลยนะ เพียง
เพียง
ดีมากไปปัก
ฉันว่ามันไม่ work กับแก
เอานะ อย่างน้อยอ่ะแกก็รู้สึกดีไม่ใช่หรอ
คุณตาทวดเจ้าขา พิมแพรขอโทษนะคะ ที่มาเราเล่นกับคุณตาทวดแบบนี้
ใครว่าล้อเล่นล่ะไม่ได้ล้อเล่นหรอก แล้วใครบอกว่าไม่ work จะไม่เชื่อนะมัน work มากๆเลย <laughs> นี่และตาน่ะขอบใจเหลนรักของตามากๆเลยนะที่ช่วยตาออกมาได้ <laughs> แล้วเหลนรักของตาเนี่ยรู้ไว้เลยนะที่ตาออกมาเนี่ยตาจะได้ออกมาช่วยเหลนรักของตาไง
เฮ้ยแก เดี๋ยวก่อน แกได้ยินเสียงหัวเราะไหมอ่ะ
เสียงหัวเราะอะไรฉันไม่เห็นได้ยินอะไรเลย หูฝาดแล้วแก
เฮ้ย
นั่นพ่อหนุ่มคนนั้นนี่
ไหน
เขาเป็นอะไรเขาเป็นอะไรเขาจะตายไหมอ่ะเขาเป็นคนมาช่วยเรานะ
ใช่เลยสิ
เราจะปล่อยให้เขาตายไม่ได้ครับ
เขาเป็นคนดีเขาเป็นคนดีจริงๆเขาเสียสละเพื่อพวกเรา ทำไงดีอะฮะ
ใช่ จริงๆด้วย
สงสารเขา
เราต้องสาร
เดี๋ยว สงสารตรงนี้ก็ได้ คนดีๆไม่น่าตายเลยเนาะ
เอา จะมัวมานอนอยู่เฉยๆอย่างนี้ทำไมล่ะลุกขึ้นมาสู้กับเขาสิ เจ้าอย่าลืมสิว่าเจ้าคือคนที่ท่านผู้นั้น เขาเลือก มาลุกขึ้นมา ใช่อย่างนั้น ขอยืมร่างหน่อยแล้วกันนะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะ
สวัสดีไอ้หลานเขย
เฮ้ย เรายังไม่มีอะไรกันนะ
ใช่ แต่ฉันก็ไม่ใช่หลานคุณ
เมื่อกี้เรียกฉันว่าหลานเขย
เจ้าเล่ห์เหมือนเดิมเลยนะ เอาไว้ค่อยคุยกัน เฮ้ยไอ้ที่
ของเขาวะ
เฮ้ย เดี๋ยวมานะ
คุณตาของหนูพิมแพร ชื่อ พรานธนง
ใช่ ใช่แล้ว
อาคมเวทมนต์ใดๆก็มีวันเสื่อมสลายไปได้หากคิดชั่วคิดเร็วแบบแกก็ไม่มีวันที่จะคงกระพันไปได้